สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ N X Channel นะครับ อยู่กับพวกเรา สอง คนนะครับ วันนี้ N X Pokedex เราจะมา Unbox Pokemon Starter Deck ใหม่ล่าสุด ชื่อชุดว่าเปลี่ยนผ่าน
เย้
นะครับ ก็ชุดนี้น่าจะเป็น Starter ที่ดีที่สุดตั้งแต่ Sword Shield เคยออกมาแล้วเนาะทำไมถึงต้องต้องชื่อชุดเปลี่ยนผ่าน
เพราะว่ามันใกล้จะถึงช่วงที่เราจะขึ้นยุคใหม่แล้วครับ นั่นก็คือ Generation เก้า นั่นเองของโปเกมอน
อืมเหมือนเหมือนจะชื่อสอดคล้องกับตัวบล็อกใหม่ที่จะออกได้ปะ
ใช่ครับ
บล็อกใหม่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ก็บล็อกใหม่มีชื่อว่าปฐมบทแห่งยุคใหม่นั่นเองครับ
อ่าตัวนั้นจะออกสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า น่าจะใกล้เคียงกับคลิปที่ on นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่าโปเกมอนในทุกตัวที่ออกในชุดนี้เนี่ยจะเป็นแบบ V บวก V Max หรือ V Star แปลว่าออกมาเป็นคู่ทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็มีด้วยกันตัวใหม่กี่ตัวตัวเก่ากี่ตัว
มีตัวใหม่ทั้งหมด เก้า แบบนะครับ แล้วก็มีตัวเก่า สาม แบบนั่นเอง
อืมแค่นี้ก็การันตีได้แล้วว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดเพราะว่าตัวใหม่เยอะมากปกติโปเกมอนใน Starter จะเป็นการ reprint ของจากบล็อกค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ของใหม่แล้วก็ของใช้หลายตัวด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าดูดูปกนี้แล้วกันซาเชียนสมาเซนต้าอ่ะน่าสนใจไหม
ใช่ครับ เราจะเห็นซาเชียนสมาเป็นตัวเหล็กเนาะ มันก็จะเป็นตัวเหล็กที่เรียกว่าเก่งมากนะครับ
อืม
มีท่า V-Star ที่ค่อนข้างแรงเลย สามร้อยสิบ damage นั่นเองนะครับ
อืม
ส่วนซามันเซนต้าก็ค่อนข้างก่อกวนได้ดีเหมือนกัน
อืมอืม
มันก็เป็นตัวเหล็กที่เก่ง แล้วก็อีกสองตัวที่หลายๆคนรอคอยอยู่ก็คือกาเซียกับดีเฟีย V-Star นั่นเอง ท
อืมี่
เราเห็นกันบนปกของนี้
ก็น่าจะเก่งมากๆทุกตัวเนาะแล้วก็นอกจากนั้นน่ะตัวใหม่ๆก็จะมีเซราล่าที่มาทั้ง
ใช่ครับ
V Max V Star เลยแล้วก็ Deoxys เหมือนกันก็เป็นคู่ๆนะครับผมส่วนมีเราขาดตัวอะไรไปอีกไหม
ดีออกซี่เหมือนกัน เรายังขาดโลตอมอีกตัวหนึ่งด้วย
อ่าโรตอมตัวนี้เก่งนี่ใช่ไหมโรตอมจู่โจมครั้งเดียว
ใช่ครับ หลายๆคนจะแซวกันเพราะว่าโลตอมเขาจะเล่นกับอุปกรณ์สวมใส่เนาะ
<laughs> เออ อ่า
ซึ่งจู่โจมคนเดียวก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่เยอะนั่นเอง
อ่าโอเคครับแล้วอีกสามตัวที่เหลือล่ะเป็นไงบ้างกากไหม
ของตัวเก่าใช่ไหมเอ่ย
อืม
สำหรับตัวเก่านะเราก็จะเห็นเป็นธาตุไฟจะมีลิซาดอนโผล่มา
โอ้โห
เป็นตัวอวยของหลายๆคนนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นไดเคนคีธาตุมืดนะครับ
อืมเล่นได้
แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นไคลิกี้นั่นเอง
โอ้จริงๆเจ๋งทุกตัวเลยนะเพราะว่าลิซาดอนเนี่ยบทบาทเขาอาจจะไม่โดดเด่นมากในใน meta game เนาะแต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยทุกหลายๆคนเนี่ยน่าชอบสะสมได้ด้วยนะครับผมส่วนไดคิเนี่ยก็เป็น
ใช่ครับ
starter gen ใหม่ล่าสุดอยู่ยังไม่นับ Scarlet Violet เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผลงานค่อนข้างดีตอนนี้มุเกนก็กลับมาอยู่ tier สองอะไรประมาณนี้แล้วซึ่งต้องใช้ไดคินะครับผมแล้วก็ตัวท้ายก็คือไคลิกี้นะครับผมก็เขาเรียกว่าเป็น Dynamax Form ใช่ไหมก็สวยน่าสะสมแล้วก็พอเล่นได้นะครับผมน่าสนใจทุกตัวเลยทีนี้เดี๋ยวมีอะไรอีก
ใช่ครับ แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวไดคิงคีนะครับ กับไคลิกี้ที่รีกลับมารอบนี้ มาพร้อมกับไอเทมสุดหายากที่หลายๆคนน่าจะอยากได้กันดีก็คือตัวอีเตอร์กระหารกับดาร์คแพดนั่นเอง
อืม โอ้โหไอที่เป็น Exclusive ของชุดที่แล้วเนี่ยกลับมาในชุดนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ชุดนี้เนี่ยมีไอเทม Exclusive อีกใบหนึ่งนะครับเป็นไอเทมสวมใส่
เป็นเหมือนผ้าคลุมล่องหน เป็นผ้าคลุมใบไม้
อืม อ่าทำอะไรได้อะ
มันบอกว่าถ้าโปเกมอนตัว V-Max อะไรประมาณนั้นนะครับ ติดอยู่นะครับ จะไม่เป็นรับผลของ support ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ก็คือการโดนคำสั่งบอส
กันบอสกันอะไรพวกนี้ได้นะครับผมน่าสนใจนะแต่ว่า rate ออกไปไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคลุย โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดคนละหนึ่งแถวเลยนะครับผมแถวหนึ่งก็จะมี starter ทั้งหมดสิบกล่องเนาะกล่องหนึ่งราคาเดิมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็พร้อมเล่นเลยโอเคลุยกันเลยดีกว่าทีละแถวเนาะจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ เราเริ่มจากแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อืม อืมมาขอกล่องหนึ่งก่อนเลยโจกก่อนเลยอยากได้ Dark Patch เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะได้ไหมนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นหน้าตา starter ชุดนี้นะครับเอ้ยชอบนะกล่องมันจะขาวขาวขาวทองนะครับผมธีมชุดนี้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนเลยว่ามี VMAX หรือ V-Star อย่างน้อยหนึ่งใบนะครับในนี้โอเคลุยกันเลยส่วน starter ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างบนเปิดใช้แนะนำให้ใช้คัตเตอร์เปิดนะครับผมด้านในก็จะอ่ะข้างล่างก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาพับก็ง่ายๆเลยแบบนี้อ่าพับทิ้งได้สะดวกนะครับส่วนด้านในก็มี component เหมือนเดิมนะครับผมหนึ่ง deck แล้วก็คู่มือที่บางลงใช่ไหม
ใช่ครับรอบนี้บางลงมาก
บางลงมากเลย อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นของใหม่นะครับก็เราเราก็จะได้ตรา V-Star ครั้งแรกเลยไหม ที่แบบเป็นกระดาษ
เป็นครั้งแรกที่มีตา V-Star มาใน starter นะเพราะรอบที่แล้วไม่มี
อ่า ใช่ V-Star ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือมันจะบางนะครับสามารถนำไปใส่ mini snap อะไรอย่างนี้ได้เนาะซึ่งเขา legal ในการแข่งขันเนาะใช่ไหมเขาจะชอบเอาการ์ดที่เขาชอบเนี่ยแล้วก็ปลดตรงนี้ไปนะครับถือว่าเป็น
ใช่ครับ
V-Star Marker นะโอเคตัวนี้ได้อะไรบ้าง จำได้ไหม ถ้าเป็นธาตุน้ำ
ถ้าตัวนี้จะเป็นกราเซียน่าจะเป็นกราเซีย
จริงเหรอโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดช้าๆสัก สองสาม deck ให้ดูนะครับว่าองค์ประกอบข้างในนะมีอะไรบ้างโอเค
จากที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับก็สำหรับตัว starter เปลี่ยนผ่านเนาะเขาแจ้งว่ามันจะมีทั้งหมด combination มากกว่าห้าร้อย combination ที่เกิดขึ้นได้
อ่า ไอตัว combination เหล่านั้นก็เป็นอาจจะเป็นแบบครึ่งหน้าครึ่งหลังหรือว่าเปลี่ยนการ์ดใบสองใบเนี่ยก็ถือว่าเป็น combination ใหม่แล้วนะครับโอเคเราดูกันมีมิโนคาลอสนะครับอย่างเราคู่ๆแบบนี้เออใช่เพราะว่าชุดเนี้ยเขาออกแบบมานี้เพราะว่าเราเล่นเราเล่นมี
ใช่ครับ
starter fight ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็จะเป็นศึกคล้ายๆศึกแย่งชิงแต่ว่าจูน deck ไม่ได้ก็คือซื้อ starter ปุ๊บเนี่ยก็ลงแข่งขันเลยนะครับผมก็จะได้ชิงอินเทเลียนกับเกงกาตัวนี้น่าสนใจมากนะครับผมสำหรับที่ เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยยังเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับเรามีถึงต้นเดือนหน้าไหม
มีถึงช่วงต้นเดือนหน้าครับใช่ครับ
อ่าโอเคครับก็ใครที่สนใจลงแข่งขันนะครับชิง promo สุดสวยแล้วก็เก่งด้วยนะครับผมน่าจะมีมูลค่าใช่ไหม
ก็สำหรับตอนนี้เห็นคนให้ความสนใจกับตัวเกงก้าพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันในบล็อกใหม่มีลูเกียมาก็จะเป็น meta เหมือนกันเกงก้าลูเกีย
อืม อืมอืม อ่าครับผมก็อ่าเล่นได้เลยนะครับผมซื้อแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมยังไงก็ติดตามหน้าเพจกันได้แล้วก็ร้านทั่วประเทศไทยนะครับมีจัดหมดเลยเฮ้มาต่อดีกว่านี่ก็มีตัวน่าสนใจนะครับ ส่วนส่วนใหญ่ตัวทั่วๆไปเนี่ยอืมตัวเล่นจริงไม่เยอะเนาะนี่ซูเปอร์บอล Hyper Ball โอ้โหนี่ครับใบที่ห่างหายไปนานนะครับผมน้องไข่ใช่ไหมเพราะว่าเราขาดไปนานราคาค่อนข้างสูงแหละตอนนี้นะครับผมจะเห็นว่ามี Hyper Ball
หาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าตอนนี้บล็อกพันเกียร์ก็คนไม่ค่อยเปิดกันแล้ว
อืมแล้วก็เนี่ยครับพลังงานก็จะเป็นแบบชุดล่าสุดนะครับผมระเบิดพลังและเป็นน้องกลาเซียจริงด้วยนี่จะเห็นว่าเขาออกมาเป็นคู่เลยนะครับผมทั้ง V แล้วก็ V Star นะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะสุ่มแหละ เมื่อก่อนมันจะสุ่มแค่ครึ่งหน้าครึ่งหลังใช่ไหมเดี๋ยวนี้น่าสุ่ม
ใช่ครับ
item อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผมอ่ะดูต่อกันดีกว่า เอ่อเป็นสองอันนะครับนี่ไฮไลท์ของเราบอสสองใบโอ้โหสุดจริงนะครับผมได้ทีละสองใบเลยแล้วเมื่อกี้ก็มีซูเปอร์บอลสองใบกับอ่า Hyper ด้วยนะครับ มีอ่ะจะจะเห็นว่าไม่มีแมรี่แล้วรู้สึกว่าแมรี่ใกล้ไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสังเกต หลายๆใบอะครับเวลาออกมาใน starter เขาเริ่มรีรหัสกันแล้วจาก rotation D กลายเป็น
อืมอืม
F กันบ้างแล้วแต่ว่า Mary เป็น
อ่ะเนี่ย
Mary ที่ยังไม่รีเลย
อันนี้ศาสตราจารย์เป็น F นะครับซึ่งคอนเนี่ย Crash Hammer เนี่ยก็รีกลับมาเป็น F แล้วเหมือนกันนะครับผม rotation รหัสดูตรงนี้นะครับผมส่วนรายละเอียดอ่า standard regulation เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม นี่ชิโรนะอย่างเงี้ยครับของใช้เยอะมากฮิกานะอู้นี่เห็นไหมเฮ้ยของดีมากเลยอะนะครับผมมีของใช้เยอะเลยโอเคอันนี้ประมาณประมาณนี้เนาะ deck แรกเดี๋ยวเอากาเซียขึ้นจะได้รู้ว่าหนึ่งแถวอะออกอะไรบ้างนะครับระหว่างที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ ฝั่งเนี้ยเปิดมาเยอะแล้วเราก็จะมีนี่เดี๋ยวดูกันเราเรียงให้ดูเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง นี่ครบแล้วยัง
อันนี้ครบหนึ่งแถวเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะเห็นว่าธาตุออกมาไม่ครบใช่ไหม ธาตุออกมาไม่ครบนะครับมีสายฟ้ามีน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้ตัวเดียวกันเนี่ยเหมือนกันเลยใช่ไหมน่าจะเป็นกาเซียหมดเลยปะ
น่าจะเป็นการเสียหมดเลยนะรอบนี้
โอ้โหใครชอบน้องใครคิดถึงน้องเนี่ยนะจุใจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นซาเชียนซามันต้าตัวไหนเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราดูกันสีพืชนี่ก็รีเฟียไหม
เพิ่งมีรีเฟียตัวเดียวครับ
เฮ้ยรีเฟียเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้คือติด tier ต้นๆเหมือนกันนะยันยันมานะครับผมนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้เป็นดีออกซี่
เดียวซี่แต่ว่าตัวนี้ใช้เล่นด้วยไงใช่ไหมตัวดิจั่วนะ
ใช่ครับเป็นร่างโวก่อนโว
นะครับผมตัวสายฟ้าสองตัวมีอะไรบ้างเอ่ย
สายฟ้ามันจะมีเซราล่า วี Max V Star แล้วก็มีโรตอม V Star
โอ้โหสามแบบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนอ่ะเอาสายฟ้าตัวโปรดไปนะครับผม
มีสามแบบซึ่งตอนนี้เราได้แค่สองแบบ
นี่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับ starter เนี่ยแกะยากนะเพราะว่าเขาเหมือนจะมีลิ้นให้นะแต่ว่าแกะไม่ได้ป่ะ
ลินใช้ไม่ได้
เออเวลาแกะก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนกรีดไม่ระวังก็จะโดนหัวการ์ดข้างบนนะครับ ไหนดูซิ
สำหรับตัวนี้นะครับจะได้เป็นเซราล่าวี
โอ้ยมีมี อืม
Max
อ่าโชว์โชว์
นี่เลย
โชว์ปกนี้ปกนี้
นับปกตัวนี้
อ่าถ้าเป็นปกตัวนี้นะครับจะได้เป็นตัวนี้นะเป็น VMAX ซึ่งมันจะมีร่าง V-Star ด้วย V-Star เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็น V-Star นะครับผม
อ่านี่คำสั่งบอสสองใบเหมือนเดิมนะครับ
อืมเออครับ แล้วก็ ตัวสายฟ้าที่ให้มาเนี่ยก็จะมีอ้าว item support คล้ายๆกันเดี๋ยวเราดูเมื่อกี้มีโมโคโค่ด้วยปะ
อ่า ไอเทมมันคล้ายๆกัน ใช่มีโมโคให้ตัวหนึ่ง
อุ้ยอ๋อตัวเดียวอืมแต่ก็โอเคครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีไปต่อเลยดีกว่า
อ่ะผมแกะสายฟ้าอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน
ดูนี่ดีกว่าอ่ะข้างหน้าเหมือนกันนะครับผมมีใครเหมือนกันเลยแสดงว่าใครได้อันนี้อาจน่าจะได้ไข่นะ แล้วก็เป็นกาเซียนะครับนี่เห็นไหมครึ่งหลังจะไม่เหมือนกันนะครับผมครึ่งหลังมีอะไรน่าสนใจบ้างไหม อืม item คล้ายๆกันนะครับผม item support นี่มีบอสแค่ใบเดียวนะครับผม นี่มีจัดกับคิบานะหูยสามใบนี้อย่างดีเลยอะนะครับผมส่งต่อพลังงานเนี่ยปัจจุบันก็มีหลาย deck ที่ใช้นะครับผมแล้วก็คิบานะกับจัดก็ใช้เช่นเดียวกันไม่มีแมรี่แล้วแต่จัดรีมาเป็นรหัส E นะครับผมในอนาคตน่าจะต้องใช้ใบนี้แทนแมรี่ละ
ใช่ครับอ่ะอันนี้เป็นของ Waterlot
โวโทรอสข้างในเป็นไปเลยดีกว่าอ๋อมีวัมปาจิคาบบอลด้วยนะครับผม นี่ให้ใบเดียวแล้วก็แต่ว่ามีอันนี้เพิ่มมานะครับ อืมอุ้ยมี <coughs> มีเข็มขัดด้วยเหรอ
กล่องนี้จะงั้นถ้ามาเข็มขัดอย่างนี้น่าจะเป็นโลตอมแล้วนะครับอย่างนี้
อุ้ยเพราะว่าเพราะว่าไอเทมสวมใส่มันเยอะเนอะเราเริ่มมีรางแล้วใช่ไหมตัวนี้เป็นโลตอมจริงๆด้วยนะครับผมโลตอมจะเป็นโลตอม
ใช่ครับ อ่าโลตอมวีสตาร์จริงด้วย
V-Star นะครับผมเพราะว่ามากับไอเทมสวมใส่ค่อนข้างเยอะโอเคตามนี้โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับยันมาน่าจะเป็นรีเฟียเนาะ อุ้ยมากับนาทาเนะนะครับผมเอ้ย trainer support แบบให้มาตรงแล้วก็ดีด้วยนะครับผมรีเฟีย V-Star ตัวนี้เก่งไหมเขาไปเล่นกับ V-Max ไหม
ค่อนข้างเก่งมากเลยนะเพราะว่าความสามารถ V-Star เขาอะคือคำสั่งบอสเลย
อืม
ก็สามารถเหมือนตอน อ่าโซลาร์ V-Star ที่เราใช้คำสั่งบอสแล้วก็ใช้กดโซลาร์เพื่อเป็นเหมือนงานวิจัยอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันตรงข้ามที่เรากด
อืม
V-Star เพื่อใช้บอสแล้วก็กดงานวิจัยเพื่อจั่วหาของเล่นต่อ
แต่ว่ารีเฟีย V-Max ก็ต้องกลับมาเล่นกับตัวนี้ใช่ไหม
อ่าอันนี้ของ <coughs> ดิออกซี่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้มาพร้อมร่างโจด้วย
อืม อืมเฮ้ย
ร่างโจหมดเลย
ให้สามสองสองเลยเหรอ
เยอะมาก
สุดยอด ให้สามสองสองดีมาก
ให้ร่างโจหมดเลย
เออเอ้ยมีนี่ด้วยคริสตัลหมอก
มีคริสตัลหมอกด้วย
อืม
อ่าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นอ่า V-Star Deoxy นะครับ
อืมอืม
ด้านหลังเป็นธาตุมืด ไม่มีอะไร
Dark Patch อ่ะบล็อกกล่องนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ฝั่งนี้เราไม่ได้ Dark Patch เลย
อืม
แล้วก็เป็นคำสั่งบอสหนึ่งใบรอบนี้
โอเคนะครับผมคำสั่งบอสแสดงว่า random หนึ่งถึงสองใบนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าจริงด้วยใครได้รีเฟียก็จะเอ้ยกราเซียก็จะได้ใครนะครับ แล้วก็มีข้างหลังก็คล้ายๆเดิมมาลุ้นว่าได้บอสกี่ใบอ่ะจริงด้วยนะครับผมน่าจะเป็นแบบ
อ่ะรอบนี้สองใบ
หนึ่งถึงสอง ใบนะครับ
ถือว่าออกเยอะมากนะครับ
ใช่ใช่คอนแคชแฮมเมอร์แล้วก็ข้างหลังคล้ายๆกันโอเค
เพราะว่านี่เปิดมาก็ครึ่งต่อครึ่งได้
ไป อืมเอ้ยนี่เราเราเราไม่ได้ตัวเก่าเลยปะนี่เราได้ตัวใหม่ล้วนเลยปะตอนเนี้ย
ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัวเก่าเลยนะ
ใช่ไหมเออแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะ random เกลี่ยๆมาใกล้ๆกันนะครับผมแล้วแต่ดวงแล้วล่ะเรียกว่าแล้วแต่ดวงเลยเนาะ
ผมว่าได้ตัวเก่าก็ดีได้ตัวใหม่ก็ดีนะเพราะตัวเก่าก็มีของใช้งานอยู่พอสมควร่
ใช
ลิซาดอนก็ถือว่าเป็นตัวสะสมได้
เล่นพอได้นะครับจริงๆมันก็เก่งประมาณนึงแต่ว่าถ้าน้ำเก่งเกินไปเนาะช่วงเนี้ย
เนื่องจากว่าการ์ดน้ำมีของ support เยอะมากทำให้ธาตุไฟก็จะอยู่ยากนิดนึง
อืม อันนี้ปกเป็น ดันเบลนะครับผมที่เป็นเมตากอสร่างเด็กนั่นเองอู้มากาเซกิเพราะว่าเป็นธาตุเหล็กใช่ไหมครับ นี่ซาเชียนนะครับผมตัวนี้คนน่าจะหากันเยอะนะ V-Star ที่มีค่าจู่โจมแรงถึงสามร้อยสิบนะครับผมน่าจะด็อกได้เกือบตัวเลย โอ้แสดงว่า Dark Patch อะมันอยู่กับครึ่งหน้าแน่เลยใช่ไหมอยู่กับไดเคนคิใช่ป่ะ
น่าจะใช่ใช่อย่างที่เราเดากันพูดกันไปตอนแรก
โอเคไปต่อเลยไหนดูซามาเซนต้าซิ
อ่ะอันนี้จะเป็นซามาเซนต้าแล้วแหละก็จะเป็นของแรคอยนะครับตัวจีบาคอยตัวชาจี้
อืม
มีเลจิมาให้ด้วยกล่องนี้
อืมอุ้ยเฮียโอ้โหของดีครับ
มีถ้ำคริสตัล แล้วก็อ่ะโอเค
ซามาเซนต้าจริงด้วยตัวนี้เป็นตัวเดิมไหม
ซึ่ง ใช่ครับเป็นซามาเซนต้าตัวเดิมเป็นตัว
อืม
V ที่อักมันออกมาในตัว starter ระเบิดพลังคราวที่แล้ว
อืม
ความสามารถค่อนข้างเก่งตัวนี้
อืมใช้จั่วนะครับผมเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน art ใหม่
ใช่
โอเคข้างหลังก็คล้ายๆกัน
หนึ่งคำสั่งบอส
อ่าโอเคทีนี้
อ่ามี
ฮินาสึใช่ปะ
ใบใหม่ที่เรายังไม่เจอเมื่อกี้ฮินาสึ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราดูกล่องนี้เทียบกับกล่องนี้ว่ามันเหมือนกันไหมที่เขาบอกว่ามีห้าร้อยรูปแบบ ไม่ใช่ห้าร้อย วี นะ ต่างกันใบหนึ่งก็คือนับแล้วอะไรเงี้ยครับ
ต่างกันหนึ่งใบก็คือรูปแบบใหม่ ซึ่งเขาบอกมีห้ารูปแบบผมเชื่อว่าน่าจะมีเกิน อ่ะโอเคอันนี้อันสุดท้าย
ไปเดี๋ยวเราไปกันเร็วๆ มีซาเชียนนะครับผมอ่าถ้ำจริงด้วยไอตัวนี้น่ะน่าจะเป็นสล็อตของของดีอะพวกเทรนเนอร์ไม่ก็อ่า stadium ไม่ก็ไอเทมสวมใส่อะไรเงี้ยครับ
เท่าที่ดูทุกชุดจะมีไอเทมติดมาให้ใบหนึ่งหรือสักอย่างให้ใบหนึ่งที่เกี่ยวของตัวเอง
อืม stadium อืมก็ต่างกันครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับครึ่งหลังแล้วก็เมื่อกี้บอสกี่ใบ
เมื่อกี้เหมือนจะใบเดียวนะครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับมีบอสมีอะไรไม่มีแมรี่โอ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยยังไม่ออกเลยเออนะผมจะเห็นว่าหนึ่งแถวอะออกมาใบเดียวเนี่ยใช้ไหมใช้บ้างไหมโอ้ยก็อยู่นี่
อุ้ย นี่ไงผ้าคลุมล่องหนของเรา ใช้ได้อยู่นะครับ
อืมใช้ได้อยู่
ค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่กันหลายเด็กแต่ก็เก่งอยู่ใบนี้
อืมอืม โอเคครับอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับแถวแรกนะครับผมเดี๋ยวเราต่อแถวที่สองกันอย่างรวดเร็วนะครับเรามาสรุปกันให้โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นผลประกอบการของแถวที่สองของเรานะครับผมก็มีตัวใหม่ๆเนาะที่เรายังไม่ได้ในแถวแรกเนี่ยในแถวบนนะครับผมมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ตรงนี้จะมี Zeraora V-Star แล้วก็มี
นี่
Deoxys V-Max
นี่ครับ
แล้วก็ตัวเก่าสามสหายเราก็คือ Lizardon Daikenki แล้วก็ Kairiki นั่นเอง
อ่าแต่ว่าคนที่ได้เนี่ยต้องดีใจนะครับผมเพราะว่าไดอินคิเนี่ยมาคู่กับดัก แพดใช่ไหม
Dark Patch อย่างที่เราบอกนี่เอาให้ดูเลยแล้วกัน
นะครับผม อืม
ก็เวลาเปิดมาอยู่ตำแหน่งเดิมเลยตำแหน่งเดียวกันกับบอลนะครับจะเป็น Dark Patch เลยหนึ่งใบ
อืมส่วนไคลิกี้
ไคลิกี้จะมาพร้อมกับอีเตอร์กล้าหาญนั่นเองครับ
ก็มีของใช้เหมือนกัน น่าจะสล็อตเดียวกันสล็อตแบบระหว่างบอลใช่นี่
น่าจะสล็อตเดียวกันอ่าประมาณตรงบอลเหมือนกันเลยนี่อีเตอร์กล้าหาญ
ใช่ โอเคครับ ส่วนลิซาดอนเนี่ยก็จะมาน่าจะเป็น stadium ไหม stadium ที่เป็นไฟอ่าโอเคนะครับผม
stadium ไฟครับ เราเป็น stadium ไฟ
อืมก็น่าสนใจนะผม ส่วนที่เหลือก็คือได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นแถวที่สองเนาะเดี๋ยวเรามาดูแบบรวมกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างโอเคไป
โอเคก็อันนี้เป็นสรุปนะครับเริ่มจากเราเปิดยี่สิบกล่องเนาะก็จะมีตามที่เห็นเลยมีซามาเซนต้า V-Star สามคู่นะครับมีไซเชน V-Star สองคู่อันนี้จะเป็นตัวหน้าปกของทั้งคู่นะครับแล้วก็จะมีเป็นลีเฟีย V-Star สองคู่กาเซีย V-Star สามคู่นี่หน้าปกตรงนี้โลตอมมีสองคู่นะครับ มีเซราล่า V-Star หนึ่งคู่มีเซราล่า V-Max สองคู่ ดิออกซี่ได้มาอย่างละคู่นะครับแล้วก็มีลิซาดอนไดเคนคิกับคาริกี้ได้อย่างละคู่เหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าไดเคนคิเราจะได้ Dark Patch ไคกี้เราจะได้อีเตอร์กล้าหาญ แล้วก็มีไอเทมสามัญอย่างเช่นตัวเข็มขัดนะครับเข็มขัดจะมากับโลตอมแล้วก็จะมาพร้อมเซเลน่าด้วยเซเลน่าเราได้มาหนึ่งใบถ้วนนั่นเองแล้วก็มีผ้าคลุมกันฝนตัวนี้เนาะเป็นเสื้อคลุมเหมือนเสื้อคลุมล่องหนนะครับได้มาสองใบสุ่มนะครับ สุดท้ายก็คือไข่สามใบได้มาพร้อมกับกาเซีย V-Star นั่นเอง ก็คร่าวๆของที่น่าสนใจก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับจากของที่เราเปิดไปสองแถวนั่นเอง ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ทางเพจเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ